สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใน Channel Digital to Home นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอัปเดตข่าวสารวงการกล้องประจำสัปดาห์กันอีกแล้วเนาะ ซึ่งสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่ข่าวก็จะเทไปทาง Canon ซะเยอะนะคะ วีคนี้เนี่ยก็ถึงข่าวของ Sony กันบ้างค่ะ โดยข่าวประจำสัปดาห์ของ Sony นะคะ ก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายจากทาง Sony นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ Sony พร้อมอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ให้กับกล้องทั้งสองรุ่นก็คือ Sony เอ เซเว่น ซี และ Sony ZV E สิบ Sony นะคะก็ได้มีการประกาศการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นะคะสำหรับกล้องทั้งสองรุ่นด้วยกันนั่นก็คือกล้อง Sony เอ เซเว่น ซี และกล้อง Sony ZV E สิบ นะคะ โดยการปรับปรุงพัฒนาประสิทธิภาพโดยรวมให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ รวมทั้งเพิ่มในส่วนของ Animal Eye เอ เอฟ นะคะ ในขณะบันทึกวิดีโอในการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้ด้วย เรามาเริ่มกันที่กล้อง Sony เอ เซเว่น ซี กันก่อนเลยนะคะ ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นี้นะคะ ก็จะเพิ่มตัวเลือกในการใช้งานการสตรีมมิ่งผ่าน ยู เอส บี นะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานกล้อง Sony เอ เซเว่น ซี ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บแคมนะคะ ผ่าน ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะทำให้การสตรีมมิ่งเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอีกด้วย และอีกความสามารถหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของ Animal Eye เอ เอฟ นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะสามารถใช้งานโหมด Animal Eye เอ เอฟ เนี่ยขณะบันทึกวิดีโอได้ในกล้อง Sony เอ เซเว่น ซี นั่นเองนะคะ โดยก่อนหน้านี้นะคะก็มีโหมด Animal Eye เอ เอฟ เช่นกันค่ะ แต่ว่าจะใช้ได้แค่เฉพาะในส่วนของภาพนิ่งนั่นเองค่ะ แต่ว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานในโหมดของวิดีโอได้แล้วนั่นเอง และการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นี้นะคะ ก็ยังปรับปรุงในเรื่องของความเสถียรในการใช้งานของกล้องโดยรวม และก็แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆที่เกิดขึ้นในกล้องอีกด้วยค่ะมาในส่วนของกล้อง Sony ZV E สิบ กันบ้างนะคะ การอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้นะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของ Animal Eye เอ เอฟ ในขณะบันทึกวิดีโอเช่นกันนั่นเองค่ะ รวมถึงแก้ไขปัญหา Touch Shutter ที่ไม่ทำงานด้วยค่ะ แล้วก็แก้ไขในเรื่องของความเสถียรในการใช้งานโดยรวมของกล้อง ZV E สิบ อีกด้วย โดยการอัปเดตเฟิร์มแวร์นี้นะคะ ก็สามารถอัปเดตกันได้แล้วนะคะ ทั้งในระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส และ Windows นั่นเองนะคะ โดยสามารถเข้าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์นี้ได้ที่เว็บไซต์ของ Sony ได้เลยค่ะฟังข่าวดีจากทาง Sony ที่ได้มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อให้กล้องสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไปกันแล้วเนาะ คราวนี้เนี่ยถึงข่าวของข่าวร้ายจากทาง Sony กันบ้างนะคะ ล่าสุดทาง Sony ได้ประกาศระงับคำสั่งซื้อกล้อง Sony ZV-E สิบ จากปัญหาการขาดแคลนชิปค่ะ เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็เพิ่งที่จะได้มีการอัปเดตกันไปเนาะว่ากล้อง Sony เนี่ยเขาได้ระงับคำสั่งซื้อของกล้องทั้ง สาม รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือกล้อง Sony เอ เซเว่น Mark ทู Series แล้วก็กล้อง Sony เอ หกพันสี่ รวมทั้งกล้อง Sony เอ หกพันหนึ่ง นะคะ และเหยื่อรายต่อไปนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วจากปัญหาการขาดแคลนชิปทั่วโลกนั่นก็คือกล้อง Sony ZV-E สิบ นั่นเองค่ะที่ไม่ได้ไปต่อ โดยทาง Sony นะคะก็ได้ประกาศผ่านเว็บไซต์ค่ะว่าเกิดความล่าช้าในการจัดหาชิ้นส่วนสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เนื่องจากการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลก โดยในประกาศนะคะก็มีการระบุไว้ว่าตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะทำการระงับคำสั่งซื้อออเดอร์ของกล้อง Sony ZV-E สิบ จากผู้แทนจำหน่ายและลูกค้าของทาง Sony นั่นเองนะคะ โดยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากล้อง Sony ZV-E สิบ เนี่ยเป็นกล้องสายวิดีโอ content creator ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าพีคเลยทีเดียวสำหรับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะคะ ก็ด้วยที่ความสามารถฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆในขนาดตัวที่เล็กแค่นี้เองนะคะ รวมถึงราคาเนี่ยก็ยังคุ้มค่าสุดๆ เพียงแค่ สองหมื่น กว่าบาทเองเท่านั้นด้วย ก็เลยเป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าหลายคนนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็อยากได้เจ้าตัวนี้ไปทำวิดีโอคอนเทนต์กันเนาะ ซึ่งก็บอกเลยว่าเขาได้รับความนิยมตั้งแต่เปิดตัวกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าของมีเท่าไหร่เนี่ยก็โซเอากันแทบจะทุกร้านเลยค่ะ และทาง Sony นะคะก็ได้แสดงความเสียใจและขออภัยอย่างสุดซึ้งค่ะสำหรับปัญหาและความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนี้นะคะ แล้วก็ยังกล่าวต่ออีกว่า จะพยายามอย่างเต็มที่นะคะเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์นี้ให้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าพีคจริงๆ แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ด้วยฟังก์ชันที่จัดเต็มในขนาดตัวที่เล็ก แล้วก็ราคาเนี่ยแค่ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นเอง ทำให้ลูกค้าหลายท่านเนี่ยอยากที่จะซื้อกล้อง Sony ZV-E สิบ ไปใช้งานกันนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่มันขาดแคลนชิปทั่วโลกเนาะทำให้เกิดความล่าช้าในการจัดซื้อกล้อง Sony ZV-E สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดเข้าอย่างแน่ชัดนะคะ ว่าจะเข้าจริงวันไหน ก็สำหรับลูกค้านะคะ ต้องบอกเลยว่ามีลูกค้าหลายท่านเนี่ยติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับกล้อง Sony ZV-E สิบ เยอะมากจริงๆ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดที่จะเข้านั่นเองค่ะ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านของร้าน Digital to Home นะคะ เข้าใจแล้วก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ แต่ถ้ารอไม่ไหวเนี่ยก็ลองมองหากล้องตัวอื่นๆที่มีสเปคคล้ายๆกันหรือขนาดตัวคล้ายๆกันในเรนจ์ราคาที่ไม่ค่อยต่างกันมากไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งใจที่จะรอเจ้าตัวนี้จริงๆเนี่ยก็ ติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเข้าวันไหนนั่นเองเนาะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารวงการกล้องที่เราเนี่ยได้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนาะ ถ้าอยากจะช้อปปิ้งกล้องและอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท digital to home ดอท คอม ค่ะ หรือว่าหน้าร้านทุกสาขานะคะ และอย่าลืมมาอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆผ่านเพจ Facebook Digital to Home ด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel ของเรากันไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตต่อเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย